โออาน้อย
จึ๊กจึ๊ก จึ๊ก
ต้องมีซิกแนวอะไรกันอยู่
พี่หอยคิดว่าคือ
รูปมือสัญลักษณ์ I love you
ไม่ครับ
เอ้าเราก็นึกว่า
ครับเวลาไปครับครับกับพี่นายกครับตอบว่า
ก็เป็นมือธรรมดา
มือธรรมดา
เอ้า ยังตื่นเต้นอยู่ไหมเนี่ย
ตื่นเต้นเยอะค่ะ
สะบัดมือหน่อยสะบัดมือหน่อย เต้นหน่อยเต้นหน่อย
น่ารักมีอย่างนี้
ทีม้วน
นี่ตื่นเต้นจริงๆใช่ไหม
ใครออกโดนเลย
มา
เดี๋ยวก่อนนะตกลงก่อนนะออกโดนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นใครนะครับ
พี่ซุปด้วยดีกว่า
อะไร
เฮ้ยเดี๋ยวดิ
พี่ซุปมาด้วยกันเลย
พี่ดำเนินรายการ
นั่นแหละเดี๋ยวหนูดำเนินให้ระหว่างนั้นน่ะ สนุกสนุกนะพี่ซุปนะ
โออาน้อย
จึ๊ก จึ๊ก จึ๊ก
กรรมการครับกรรมการครับขอดูVAR ครับผม
ไม่ดูเขาเห็นกันทั้งประเทศ
เฮ้ย พี่โก้ต้องออกแล้ว
ออกได้แต่ดูว่า ต้องมีซิกแนวอะไรกันอยู่ เพราะอุตส่าห์เมื่อกี้เราหงายเขาก็หงายเหมือนกัน
โก้อย่าคิดเยอะ
ไม่มีใครหลุดมาเดียวๆกับเราเลย
อุ้ยเกือบจำไม่ได้นะ
มันเป็นจังหวะมันเป็นจังหวะ
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้นมาก
ยังไงนะยังไงนะ
ดำ
ดำขาวดำดำดำขาวดำ
ก็บอกแล้วไงว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะไม่มีใครแฉลบมาเหมือนเราเลย
แล้วใครเป็นคนกำหนดไอ้คีย์นี่นะ พี่โก้
โอ้อ่านให้ออกมาดำดำขาวดำ
เรานึกว่าอันนี้ถ่ายตอนเช้าเราท่องตั้งแต่เช้าเลยนะแม่เราเซียนอย่างเงี้ยดำดำขาวดำ
มากับใครลูกวันนี้
มากับน้าครับ
มากับน้านะ
ครับ
มากรุงเทพครั้งแรกหรือเปล่าครับ
เฮ้ย
เอาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว มาอีกแล้วหน้าเหมือนกันอีกแล้วไปเลยไปเลยที่เลยมาแพ้ใส่เราซะแล้ว ตกใจจริงด้วย
นี่มาสาม
เอาแล้ว
คนลุก
คนลุกจริง
เดี๋ยวเอางี้นะ เดี๋ยวหันหลังไว้เลยผมว่ามา
ไปจ้ะ
หรือเขาจะทิ้งตัวมา
ทิ้งตัวมาแล้วแห่
แห่ หน้าเหมือนกันเลย
ไม่ใช่ใช่ไหม
คมเข้ม
อุ้ยตาย
อยากมีส่วนร่วม
อยากมีส่วนร่วม
โอ้โห
ใส่แว่นมาด้วยอ่ะ
รูปตัดสินไปครับ มีโอกาสผิดแค่1ครั้งนะครับตอบได้2ครั้งนะครับ ถ้ามั่นใจยกมือนะครับ
อุ้ยได้แล้ว
ครูเงาะได้แล้วนะครับ พี่หอยยกแล้วครับหยุดก่อนลูก
อุ้ย
พี่หอยคิดว่าคือ
รูปมือสัญลักษณ์ I love you
รูปมือสัญลักษณ์ I love you ใช่ไหมครับ
ไม่ครับ
เอ้าเราก็นึกว่าใช่
ตัวนะครับเวลาไปครับ
เฮ้ย
เวลา ผ่านไป ครึ่งทางครับ
เฮ้ย
แต่ก็เป็นมือแหละ
แต่มันเป็นมือ
จะมีใครตอบไหมครับ ยกมือครับพี่นาวยกครับตอบว่า
ก็เป็นมือธรรมดา
มือธรรมดา
ครับ
มือธรรมดาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เอ้า
เดี๋ยว
ผมชอบเด็กคนนี้
เดี๋ยวนะ
ไปไกลๆ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ เหมือนจะทำแบบนี้ใช่ไหม
ผมชอบเด็กคนนี้
นี่ไง
พี่ตอบว่าอะไร
มือสัญลักษณ์ I love you
ใช่ไหมครับ
ไม่ครับ
คืออะไรครับ
แบบนี้ครับ
อันนี้ให้เขาดูลูกให้พี่หอยดู มันไม่ใช่ I love you พี่ตอบเยอะไปไงพี่ลงรายละเอียดพี่แมวตอบว่า
ผมตอบว่ามือธรรมดา
ใช่ไหมครับ
ใช่
พี่แมวถูกครับ
มือธรรมดา
พี่หอยพร้อมไหมพี่
พร้อม
1 2ให้โอกาสพี่แก้ตัว
ผมบอกเลยนะฮะ
ครับ
นิ้วผมทำงานแล้วเมื่อกี้นี้ <laughs> นิ้วผมทำงานเลย
นานหนักหนาที่ตัวกูสู้ทนรอ วัดรอยเท้าเจ้าผู้เป็นพ่อ จนเทียมเท่า วันนี้แล้ว
กูตอบแล้วครับตอบทรพีครับทำไมถึงคิดว่าเป็นทรพีลูก
เพราะว่าทรพี เป็นลูกของทรพาค่ะ
เมื่อสักครู่เสียงนี้เขาบอกว่าอะไรลูกที่หนูจับได้
หนูจับได้เพราะว่าทรพานั้นคือยักษ์ที่เฝ้าชื่อว่านนทการเด็กไปเกี้ยวสาวลงมาเกิดชื่อเป็นทรพี
ครับ
ถ้าเมียคนไหน
ครับ
คลอดลูกเป็นตัวผู้แล้วจะมาสังหารทรพาจำคำสาปได้ก็เลย ฆ่าลูก
แป๊บนะลูกหนูลำอยู่หรือเปล่าลูก หนูตอบหรือหนูตอบใช่ไหมลูก
ตอบ
พี่ซุปนึกว่าหนูไล่รำไปด้วย
ไม่ใช่เขาตอบแบบ
ไล่รำไปด้วยแล้วสรุปเมื่อสักครู่เนี้ยลูกในเสียงอ่ะหนูจับอะไรเขาได้เขาบอกว่าอะไร
เขาบอกว่าจะไว้รอยเท้าพ่อเพื่อจะไปฆ่าพ่อ
โอ้ซึ่งคนที่ทำสิ่งนี้เขาคือ
ทรพี
ทรพี
ไอ้ลูกทรพีนี่เหรอ
ทรพีนี่ไงผมว่ามาจากตรงนี้แหละแล้วใช่ทรพีหรือเปล่า ทีมงานครับเขาคือใครครับ สักครู่นะครับสักครู่นะครับนี่หนูลุ้นมีพี่ๆทีมงานสอนหนูก่อนไม่รู้ว่าต้องทำอะไรอย่างนี้ ไม่มีแบบนี้ต้องมีบอกว่าเดี๋ยวหนูเวลาลุ้นทำท่านี้อะไรมีไหมลูก อันนี้ไม่น้าปกตินะลูกโอเคทีมงานครับ
นางงามมาก
ขอเฉลยครับ
มาแล้ว
เฮ้ยตื่นเต้น
ลุ้นลูกลุ้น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 
ประกวดมิ
สักครู่นะครับอันนี้ หนูลุ้น หนูลุ้น
พี่ทุบครับเขาก็ไม่ทำอย่างนี้แล้วเขาแค่เก่งมากพี่ทุบก็ไม่ถาม
เดี๋ยวและคำตอบคือใครครับ
เปลี่ยนท่าไปเรื่อย
ผู้ที่กล่าวคือ ทรพี
เย้
สวัสดีครับ กับผมวิวัฒน์ พงษ์พระทิติขอรายงานตัวครับ
ผมพันตีบุรินทร์หมอยาดีครับ
พันตีเลย
ตีแล้วเป็นพันตีแล้วนะ
พันตีแล้วไอ้หนูเว้ย
มันเป็นยศพันเรือตรีหรือว่านา
เรือ
ต้องพันเรือ
ต้องถามพี่หอยอะถ้าทางเรือ
เรือ
ต้องมีคำว่าเรือ
นาวาตรี
นาวาตรี
เดี๋ยวก่อนนะลูกาตรีอุ้ยเอาใหม่ครับ
นาวาเอกนาว
ผมนาวาตรีบุรินทร์หมอยาดีครับ
โอ้โห
ถ้าเกิดออกรายการไปนะลูกแล้วมีเจ้าหน้าที่ไปที่บ้านแล้วบอกว่าคุณแอบอ้างว่าเป็นนาวาตรีมีความผิดทำไงลูก
ตามจินตนาการครับ
เฮ้ยหัวเขาไวนะหัวเขาไวนะ
ตื่นเต้นอยู่ไหมเนี่ย
ตื่นเต้นเยอะค่ะ
สะบัดมือหน่อยสะบัดมือหน่อย เต้นหน่อยเต้นหน่อย
น่ารักมีอย่างนี้
นี่
ตื่นเต้นจริงๆใช่ไหม
ตื่นเต้นตรงไหนเนี่ย
ตื่นเต้นตรงไหนชี้มุมตื่นเต้นมาสิลูก
ท่านผู้การครับเวลาที่เราไปถ่ายทำรายการเนี่ยมันจะมี footage เยอะมาก ขั้นตอนที่เราไม่ได้ออกอากาศในรายการเราก็ออกทางออนไลน์ครับทาง เฟซบุ๊ก ทาง YouTube แล้วก็ล่าสุดเรามี TikTok Superjeew Official ของเราจะมีคลิปให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับลองไปกด Follow เราหน่อยนะครับเพราะจะได้มีเรื่องราวแปลกๆได้ชมกันนะครับแวะไปเยี่ยมชมกันได้นะครับที่ TikTok ของเราครับ Superjeew Official ครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ